ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นำชะครามมาต้มให้สุกนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีก็พอค่ะ พอสุกเราจะตักออกมานะคะ เพื่อทำการคั้นเอาความเค็มออกให้หมดจ้า คั้นเอาความเค็มออกให้หมดนะคะ คั้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำหลายๆรอบ เครื่องปรุงน้ำแกงค่ะ ก็จะมีมะขามเปียก เนื้อปลานะคะ พริกแกงที่โขลกไว้ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ละลายเครื่องแกงลงไปในน้ำนะคะ พอพริกแกงเริ่มละลายนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงค่ะ เมื่อน้ำแกงได้ที่นะคะ เราก็นำชะครามใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ชะครามไปแล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พร้อมตั้งโต๊ะตักเสิร์ฟเลยจ้า